รีวิวคอมทำงานตัวเล็กสเปคแรงแถมอัปเกรดได้ด้วย ไหนใครกำลังมองหาคอมตั้งโต๊ะสำหรับทำงานกันบ้างคะ วันนี้ค่ะครีมจะมารีวิวเป็นตัวนี้เลยนะคะ Acer Aspire ที ซี หนึ่งเจ็ดแปดห้า ค่ะ เป็นคอมสำหรับทำงานนะคะ ในราคา สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เห็นราคาแบบนี้แต่ว่าสเปคของเขาไม่ใช่เล่นๆนะ ได้เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า ค่ะ บวกกับ RAM อีก สิบหก กิกนะคะ มีเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดมาให้พร้อมเลย เรียกได้ว่าซื้อไปตัวเดียวเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันที มาในส่วนของดีไซน์นะคะ ตัวนี้จะมีความเรียบหรูทันสมัยนั่นเองค่ะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีลายเส้นนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความมีมิติให้กับตัวเครื่องดูสวยมากๆเลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ รูปทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมที่มีความกระทัดรัดนะ แล้วก็ช่วยในการประหยัดพื้นที่ ใครที่มีพื้นที่จำกัดตัวนี้เหมาะมากๆค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยครบครันมากๆเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องอ่าน เอส ดี card นะคะ มี ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Gen หนึ่ง เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงยังมี ยู เอส บี เอ สามจุดสอง Gen หนึ่ง ค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์แล้วก็หูฟังด้วย และตรงนี้นะคะที่เขายังให้มาอยู่เนี่ยก็คือช่องอ่าน ดี วี ดี นั่นเองค่ะ เผื่อบางสำนักงานหรือว่าบางบริษัทเนี่ยยังต้องใช้อยู่นะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยส่วนด้านหลังนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต ยู เอส บี เอ สองจุดศูนย์ C พอร์ต เลยนะคะ ยู เอส บี เอ สามจุดสอง Gen หนึ่ง หนึ่ง พอร์ต อุปกรณ์ที่มีในกล่องนะคะ ก็จะมีเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดมาให้ค่ะ แถมยังมีการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด นะคะ รวมไปถึง Office Home and Student มาให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าซื้อไปปุ๊บเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีเลย แต่ในส่วนของจอเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้นะ เพื่อนๆอาจจะต้องซื้อแยกเองนะคะ สเปคเครื่องนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับสายทำงานหรือว่าสายใช้งานทั่วไปที่เน้นความลื่นไหลบอกเลยคุ้มค่า ตัวเครื่องนะคะก็จะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ที่ให้ประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยทั้งในเรื่องของงานเอกสารนะคะ งานตัดต่อเบาๆ หรือว่างานประชุมออนไลน์ค่ะ เรียกได้ว่าเครื่องเดียวเนี่ยจบทุกงานเลย แรมจัดให้มาเป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า ค่ะ รองรับการอัปเกรดเพิ่มด้วยนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากให้ความแรงเพิ่มขึ้นไปอีกระดับก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ สำหรับงานกราฟิกนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นการ์ดจอ Intel Graphics ค่ะ อาจจะไม่ใช่ตัวเทพนะคะในสาย gaming แต่ว่าตัวนี้ยังสามารถเล่นเกมที่แบบไม่ได้ใช้กราฟิกหนักๆได้ อย่างเช่นพวก The Sims สี่ นะคะ Stardew Valley หรือว่า Coral Island เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคอมตั้งโต๊ะไซส์เล็กกระทัดรัดตัวนี้เนี่ยครีมคิดว่าสายทำงานถูกใจชัวร์ค่ะ ทั้งในเรื่องของสเปคของเขานะคะ ตั้งแต่ Intel Core ไอ ห้า ที่เรียกได้ว่าทำงานได้อย่างดี สามารถที่จะอัปเกรดคอมเพิ่มได้ด้วยนะคะ มาในราคาที่คุ้มค่าบอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน ถ้าสนใจ Desktop พี ซี เครื่องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้เลย สาม ปีค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ at JIB Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งภายใน สาม ชั่วโมงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ